ชื่อรัชนกศรีสุขจ้ะอยู่บ้านกลางตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจ้ะ มึงนี่จ้ะ มันใหญ่ขึ้นแล้วใบมันก็ หนาขืนดำขืนจ้ะเขียวขืนค่ะแต่ก่อนมันผอมมันจ่อย
อืม
มันขึ้นแล้วก็ใบเฮาก็หนาขึ้นสับปะรดเฮาก็หนาขึ้น
ใบหน้านะ อืม เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเจสโก้คิดนี่มาฉีดกี่เทือแล้วครับ
สองเหือจ้ะ
ฉีดสองเทือ
จ้ะ
กี่มือครับจากเทือแรกมาเทือที่สองเนี่ย
อันอาทิตย์ละเหือจ้ะ
อาทิตย์ละเทือเลย
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นนะครับมันเป็นจังไดสับปะรดเฮาเนี่ยครับ
สับปะรดเฮาเหลืองใบเหลืองบ่เขียวแบบนี้จ้ะจ้าแต่ก่อนเป็นจังซี่จ้ะ
จังซั่น อาการมันเป็นจังได
เหลืองคือเป็นโรคเนี่ย
ครับ
แล้วเขาได้มาฉีดอันนี้ใส่แล้วมันงาม
อืม
สองรอบจ้ะ
มันเห็นผลไวบ่ครับจากที่เฮามาฉีดเทือแรกมาเนี่ยครับ
เทื่อแรก4-5 วันก็เห็นผลแล้วจ้ะ
อ๋อ
มันสีเขียวขึ้นดำขึ้น
แล้วครับ
จ้ะ
อ่า อันนี้อายุมันจักเดือนแล้วครับ
จักเดือนแล้วแหละสี่บ่ แม่นอยู่เดือน7
อืมป่ะ
เดือน7กรกฎาคม
เขาเดือนที่ห้าเนาะ
จ้ะเนาะเดือนนี้หาแล้วเขายังบ่ฮู้จักหีบ
เขาเอิ่นมันเป็นดินอย่างบ้านเฮานะ
ดินหินแห่จ้ะดินบ่งาม
ดินแห่
ดินหิน
ดินหินมีกรวดลูกรังเนี่ยนะฮะ
จ้ะ
เป็นดินจังซี่ มันเฮ็ดให้สับปะรดเฮาบ่งามแม่นบ่ดินจังซี่ครับ
จ้ะดินบ่งาม
อืม
สับปะรดบ่งาม
มันบ่ค่อยโตเนาะ
จ้ะ
ครับ แล้วเฮาเอามาฉีดนะเฮาพอใจจังไดครับเอามาใส่แล้ว
พอใจมันงามมันงามไหวรวดเร็วทันใจ
ครับ
เนาะมันงามเขาเอายาอื่นมันบ่ค่อยงามทั้งสีบ่ฟื้นเลย เอามาใส่ยาตัวนี้สองรอบแล้วมันต่างตามันดำเขียวขึ้น
อืม อืม เฮารู้สึกว่า ต้นมันขยายสะโพกมันขยายออกจังไดนะครับ
ต้นมันอันบ้านเฮาเอิ้นเหงาเนาะ
ครับ
เหงามันสิใหญ่จ้ะ
อ่า
เหงามันสิใหญ่ใบมันสิหนาขึ้น
ครับบอกคนที่กำลังอยากสิปลูกสับปะรดแล้วก็แก้ไขปัญหาแบบเฮานะครับบอกเพิ่นแหน่ครับเพิ่นกำลังเบิ่งเฮาอยู่ว่าใส่ตัวนี้ดีจังไดบอกเพิ่นให้เพิ่นฮู้นะครับ
จ้ะ โอ้ใส่ตัวนี้รวดเร็วทันใจจ้ะ2 อาทิตย์ก็ได้หนสองเหือก็ได้ผลแล้วจ้ะ สับปะรดงามขึ้น
ความคุ้มค่าจากที่เฮาซื้อมาใส่แล้วมันคุ้มค่าจังไดครับ
คุ้มค่าจะใส่น้อยเดียวก็ งามใส่เฮือละ30 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรจ้ะ
ครับ
พ่นได้หลายจ้ะ
อืม มองตรงกลางตรงนั้นมันเหลืองเหลืองเพราะอะหยังครับ
เหลืองเพราะว่าเอายาดูดซึมยาอันขยาใส่จ้ะ
ขยะสีดเนาะ
จ้ะตัวนี้ไปฉีดแล้วก็คือว่าดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมรู้สึกว่าเขียวขึ้น
จ้ะ
ฟื้นขึ้นแล้วเนาะฮะ
จ้ะฟื้นขึ้นแล้ว
อืม
ยาดูดซึมน่ะ
ครับ